โอเคค่ะ ก็นะคะ ก็ฟังประวัติคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับ French Bulldog กันไปบ้างแล้วนะคะ ก็ดิฉันก็มาแบ่งปันนะคะจาก ความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะ เล็กๆน้อยๆที่ดิฉันได้แบบ มีโอกาสได้แบบนะคะ เลี้ยงน้องด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เรียนรู้นะคะ จากการเลี้ยงจริงนะคะ ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้รับข้อมูลนะคะ จากที่ดิฉันได้แบ่งปันไปนะคะ ก็คือ French Bulldog นะคะ ก็จะแบบดิฉันทำไมชอบ French Bulldog รู้ป่ะ เพราะว่าคือ French Bulldog เนี่ยเขามีเสน่ห์อ่ะ คือเนี่ยคุณดูสิ น่ารักมากอ่ะ น่ารักขี้อ้อนนะคะ แล้วอีกอย่างคือที่ดิฉันหลงรักมากๆเลย ก็คือสีของ French Bulldog ค่ะ นี่คือเสน่ห์ของ French Bulldog ที่ดิฉันหลงไหลหลงรักมากๆนะคะ คลั่งไคล้นะคะ มากๆถึงกับขนาดเป็นแบบว่าใช้เพจชื่อเพจว่า Frenchie Fever เลยนะคะ เพราะว่าแบบโอ้ยรักมาก สีของเขาเนี่ยมีความหลากหลายนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะแบบเลี้ยงน้องสามารถเลือกได้มีหลากหลายสี เช่นสี standard มาตรฐานก็จะมีขาวขาวดำนะคะ สีดำหรือลายเสืออะไรเงี้ย สีครีม อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอีกมากมายที่เป็นสีที่พัฒนาให้หลากหลายขึ้นนะคะ ก็คือสี blue blue tan black tan นะคะ หรือไม่จะเป็นสี merle lilac หรือแพลตินัมนะคะ มีมากมายแล้วแต่สไตล์ที่ทุกๆท่านนะคะ ชื่นชอบนะคะ ก็ดิฉันก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เริ่มเลี้ยงจากสีขาว นะคะ พัฒนามาขาวดำแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นสี lilac merle tan นะคะ ก็ดิฉันมี lilac merle tan อยู่ตัวนึงนะคะ ชื่อ Chanel นะคะ ซึ่งในครั้งหน้าดิฉันก็จะมาแนะนำนะคะน้องหมาแต่ละตัวของดิฉันนะคะ ให้รู้จักนะคะ ก็โอเคค่ะ นะคะ ก็ท่านใดนะคะ ชื่นชอบน้องหมา French Bulldog สีไหนนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อนะคะ เลือกซื้อจาก อะไรนะเขาเรียกว่า breeder เหรอ เลือกซื้อจากฟาร์มต่างๆนะคะ หรือบ้านแต่ละบ้านที่เพาะพันธุ์ได้เลยนะคะ มีมากมายหลากหลายค่ะ เข้าไปดูในกลุ่ม French Bulldog นะคะ ค่ะ ก็สำหรับทุกท่านนะคะที่กำลังมองหานะคะ ที่จะหาสมาชิกใหม่ในบ้านนะคะ เติมเต็มความรักความอบอุ่นความสนุกในครอบครัวของท่านนะคะ ก็สามารถนะคะเลือกหานะคะ น้องหมาพันธุ์ French Bulldog นะคะ มีมากมายหลายสีนะคะ หลายแบบให้ทุกท่านได้เลือกนะคะ ตาม ฟาร์มต่างๆนะคะ มีมากมายแล้วก็คุณภาพนะคะ หรือตามบ้านต่างๆที่เพาะพันธุ์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านสามารถเข้าไปในกลุ่ม French Bulldog ได้นะคะ หรือตามเพจต่างๆนะคะ แล้วก็ไปเลือกหาน้องน่ารักน่ารักเข้ามาเป็นสมาชิกที่บ้านกันได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันแล้วก็เวเนเซียนะคะ ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ดิฉันจะมาทำนะคะ คลิปวิธีการดูแลเลี้ยงน้องหมาพันธุ์ French Bulldog ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ชื่นชอบคลิปของเรานะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ชื่นชอบคลิปของดิฉันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดข้อมูลนะคะที่ดิฉันจะให้นะคะ แล้วก็การแบ่งปันก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรกที่ดิฉันเริ่มทำเลยนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวให้กับทุกท่านด้วยค่ะ เวเนเซีย บ๊ายบาย